ไปลูกไป
หนึ่งสองสามนี่โชคดีมือเลย กลับมาเป็นต่อได้
เดี๋ยวเอามีแล้ว
หมดนะหมดถังแล้ววันนี้หมดถังแล้ว ใจน้องก็หายใจหายคอแป๊บนึง
เขาจับเขาจับก่อน พลังมาก
เป็นไงบ้างครับน้องเกมวันช่วงวันนี้
หมดครับ
หมด เป็นไง ช่วงต้นเกมถือว่าทำได้ดีเลยนะ
ครับผม
เป็นเพราะอะไรครับที่เวลาเปลี่ยนเบรกไปแล้ว แผ่วไปหรือว่าไง
แรงครับไม่ถึงก็
อืม
เป็นหวัดด้วย
อืม น้ำหนักนี้เป็นไงร้อยสิบสาม
ก็โอเคครับปกติครับ
หนักปกติแล้ว ปกติอยู่แล้วหนักเขา
พอใจกับเกมการชกของเราวันนี้ไหม
ไม่พอใจ
กินไม่ได้
ไม่พอใจไม่พอใจ
อืมแล้วมีมีอะไรตรงไหนไหมที่ต้องกลับกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ ครับ
อาวุธได้หมดอาวุธได้ทุกอย่างแต่ขาดลูกแข็งแรงเรื่องจริงนี่เรื่องจริงเลย
อืม อืม อืมคือว่าอาวุธมวยสมองมวยคิวมวยนี่ได้หมดแล้ว
ได้หมดครับได้หมดไม่แพ้ด้วยอาวุธไม่แพ้ด้วยแต่แพ้ลูกแข็งแรง
สิ่ง สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือ
คือตรงนี้แหละครับจุดนี้แหละครับจุดนี้
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
มาดีครับ
ก็มาดีนะแต่ถามโดนเยอะไหมโดนเยอะนะครับผมบอกนะโดนเยอะนะเขาโดนเยอะ
อืม อืม
เขาแต่ว่าอย่างว่าเนาะเขาต่อยมาสองร้อยกว่าไฟต์เราต่อยเท่าไหร่นะหกสิบ
อืม ทีนี้ถือว่าช่วงภาพรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะ
โอเคผมดูในสายตาผมถือว่าโอเคสู้แต่ว่าต้องปรับปรุงเรื่องอย่างที่บอกลูกแข็งแรง
ครับผม ครับ อืม
แค่นั้นเองแต่แม้แต่เจริญทรัพย์พ่อเขา
อืม
ก็ยังบอกเลยแม้แต่ในหัวมิตร
ครับ
ในหัวมิตรก็ยังบอกว่าอาวุธทุกอย่างดีหมดได้หมด
ครับ
แต่ขาดลูกแข็งแรง
อืม วันนี้คนคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลยโฟวิน
ครับ
อยากฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะติดตามเราไหม
บอกเลยบอกเลยลูกบอกเลยลูกเต็มที่แล้ว
ก็ขอโทษด้วยครับไฟล์นี้ครับเต็มที่แล้วครับ
แต่ว่าบอกตรงนะถ้าไม่ใช่ดินเนื้อทองนะวันนี้
อาจจะ
ผ่านยากผ่านบนบินยากบอกตรงผมบอกตรงนะผมนะ
อืม
ไม่ใช่ลูกยังต้านก็ไม่อยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืมอย่าไปมี
เลิกอย่างเดียว พี่วีพูดอะไร
ครับ โดยรวมพอใจพอใจผลงานของลูกไหมครับพี่วี
พ่อเข้าใจพ่อเข้าใจรู้เข้าใจ ลูกมันต่อยบ้านนอกแค่สิบเจ็ดไฟนี่แล้วเข้ากรุงเทพเลย รวมรวมกันแล้วหกสิบกว่าไฟ
เห็นไหมล่ะ
วันนี้ถือว่า
มันยังน้อยมาก
ต่อยมันหน่อยว่าต่อยน้อย
ถือว่าสู้ได้ดีนะ
แต่ว่านั่นแหละ ถ้า กระดูกเขาไม่แข็งเกินนั่นต้านอยู่แน่
อืม
ยังผมบอกไหมครับยังกับของผมเลยเห็นป่ะ
มึงอย่าเลิกอย่างเดียวยังไงมึงได้ยอดมวยมึงเชื่อ
อืมอันนี้
แหม่มกูกว่าจะดังก็สิบแปดสิบเก้าเหมือนนะ
พี่วียืนยันเลยไหมถ้าไม่เลิกเนี่ยยอดมวยแน่นอน
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกเลยตัวนี้นะตัวนี้นะถ้าบอกผมน่ะผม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 ไม่ให้ร้อยนะ
มันต้านต้านไม่อยู่ไอ้โน้นมันทรหดเกิน
ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ไอ้โพยังไม่ได้ต่อยมวยมันต่อยเดิมพันทั่วประเทศแล้วผมเห็นไอ้
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ดินเนื้อทองไอ้ซีอุยไก่กับรุ่นนั้น รุ่นนั้นนะผมไอ้นี่ยังเพิ่งจะเริ่มต่อแต่แต่เราก็ไม่ว่านะแต่เมื่อมันโอดมันมาถึงแล้ว
อืม วันนี้ก็ไม่ ภาพรวมก็พอใจผลงานพี่ลูกชาย
แต่ว่ากระโดด
ก็โอเค
ก็จะใช้ได้
ไม่เสียพูดถึงว่าไม่ไม่เสียของอ่ะวันนี้โควิด
แล้วแก้ไขในลูกโหนเชือกอะลูกไอ้ลูกโหนเชือกตีอ่ะฮะไม่เอาลูกนั้น
แต่แก้ไขลูกแข็งแรง ยอมรับแพ้กระดูกตรงนั้นยอมรับจริง
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับทีมงานครับผม
โควิวโควิวโควิวบอกบอกแฟนคลับหน่อยแฟนแฟนมวยหน่อย
ขอบคุณครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ไปที่เวทีมวยรังสิต
สวัสดีครับน้องชาย
โอ้โหวันนี้ครับพ่อครับเป็นไงบ้างครับเกมการช่วงวันนี้
อ๋อพอใจยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับยัง
ช่วงต้นเกมนี่ดูอึดอัดอึดอัดพอสมควรนะ
ครับ ครับผม
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็มาก็มาดีครับแต่เรามาดีกว่า
อืมเห็นเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์เขาบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่ดินเนอร์ทองก็ผ่านเขายากหน่อย
ครับผม
โดยรวมพอใจผลงานของเราไหมด้วย
ก็ยัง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 ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ตรงไหนครับที่ที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ต้องต้องให้นิ่งกว่านี้ต้องฐานฐานเราต้องดีกว่านี้ครับ
อืม
ต้องไปแก้ตรงนี้ครับ
คือเราเนี่ยชกเนี่ยเรารีบไปหน่อยไหม
ครับเราใจร้อนไปหน่อยครับครับผมมันลนไปหน่อยเราต้องนิ่งกว่านี้ครับ
มันล้นไปไหม เออ เดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ไขได้นะ
ครับเดี๋ยวกลับไปแก้ไขครับ
วันนี้มีอาชีพไหมน้องชาย
มีสองหมื่นครับ
อืม
สองหมื่นแล้วอันนี้อะไรคืออะไรอ่ะ
ก็ลูกพี่ให้ครับ
ลูกพี่ลูกพี่นี่คือใคร
หมดวงครับ
นี่หมดโฟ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 ให้เลย
อ๋อหมดพงหมดพงให้ให้ให้ support
อาจจะให้หมดโฟพูดอะไรบางอย่าง
ครับครับ
ครับผม
คุยถึงลูกศิษย์คนนี้หน่อย
ครับครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็น้องก็ต่อยตามแผนเลยของทำไฟมานี่เขาก็ก็ก็ ตั้งใจ แล้วก็เสี่ยเนากับเสี่ยโบ๊ทเขาก็รับปากว่าจะให้ชิงไฟหน้าจะให้ชิงแชมป์ร้อยสิบสองเพราะว่าน้องเขาตั้งใจมาสองสามไฟแล้วเสี่ยเป้าเมื่อสักครู่นี้ไปก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนา
โอ้โหย ครับ ครับ ครับ
เขาก็รับปากว่าไฟหน้า
นะฮะ
จะให้ชิงแชมป์ร้อยสิบสองแต่คู่ชกยังไม่มี
อืม
ยังคู่ชกยังไม่รู้ว่าจะต่อยใคร
แล้วเรื่องในในความคิดส่วนตัวของพงษ์ถ้าเกิดคู่ชิงของดินเนอร์ทองคิดว่าใครเหมาะสมครับ
ครับ
ชั่วโมงนี้
ชั่วโมงนี้เห็นเอ่อเสนอปลาคาร์ฟมาแต่ยังผมว่าของน้องเขายังไม่ถึงชั้นยังไม่ถึงหรอกแต่ก็ลองดูแต่ว่าถ้าถ้าถ้าน้ำหนักมันได้ก็ก็ก็ต้องดูอีกทียัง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 ไม่ได้นะครับ
อืม
ก็แล้วแต่ทีมงานเพชรยินดีเขาจะจัดนะครับไม่รู้จะจัดใคร
ครับอ้าว
ครับ
ติดตามเลย
โดยรวมพอใจผลผลงานของลูกน้อง
ก็ถือว่าถือว่าถือว่าต่อยได้ประทับใจวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับก็สองไฟที่ผ่านมาก็ ก็ ร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
เรี่ยวแรงไม่มีหมด
ครับผม
สุดท้ายแล้วนพงศ์ฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะติดตามดินเนอร์ทองหน่อยครับ
ก็ ฝากติดตามดินเนื้อทองหมวดพงษ์หนึ่งเก้าหนึ่งครับ ไฟหน้า จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์ ทู โฟร์ ยู ร้อยสิบสอง ปอนด์ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำ นำแชมป์กลับค่ายให้ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ผมวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมครับผมครับครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของทาง หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วดินเนอร์ทองนะวันนี้ก็ได้อัดฉีดนะได้
มองนะสวยๆเลยนะ สวยๆเลยมองนี่นะอย่าหลับตาตาสวยๆอ่า
สร้อยคอทองคำด้วยที่ เส้นนะครับที่คล้องคออยู่นะครับแต่
นี่นะครับเดี๋ยวมองนี่นะครับ
นี่นะสร้อยคอทองคำสร้อยคอทองคำแน่นเลยนะ
รูปครับ
เดี๋ยวจบจาก
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวรูปขอเดี๋ยวเดี๋ยว
คู่เอกนะคู่เอกนะจำปาสักกับสมิงเดชนะเดี๋ยวจะมาติดตามบรรยากาศหลังเกมให้อีกที
พี่พงษ์ไอ้ว่าได้ชิงแชมป์เหรอ
ชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์
ชิงแชมป์ที่ว่างใช่ไหม
เอาทีมงานมีใครมาบ้างเนี่ย